เอามิสซิลินไป หัวกะลามาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้เราจะวิวัฒน์เดเอล เดเอลลูกหมาป่า ลูกหมาป่าที่พลัดหลงจากฝูงมนุษย์หมาป่า และพบว่ามีผลงานดีในธุรกิจการแสดง มีโอกาสกระแทกกับศัตรูเทพและเอเลี่ยนโจมตีพื้นที่ นี่มันถือหลอดไฟอยู่เนี่ย หลอดไฟแน่ๆ สว่างเชียว เดเอลเจ้าหญิงหมาป่า หลังจากออกฉายเดี่ยวก็ได้โชว์ศักยภาพจนแฟนๆต่างนิยมชมชอบ แม้แต่คุณก็รู้สึกสนุกด้วยใช่ไหม มีโอกาสกระแทกกับศัตรูเทพและเอเลี่ยน อืม มีกลวย แล้วก็มีแท่งไฟ เมื่อถึงเลเวลสามสิบให้ใช้ เอ็กซ์ พี และผลไม้เหมียวเพื่อวิวัฒน์ วิวัฒน์เลย เดเอลราชินีตลก เริ่มไลฟ์สดเดี่ยวไมโครโฟน และโกยเงินได้เป็นล้าน อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์นะ มีโอกาสกระแทกกับศัตรูเทพและเอเลี่ยน อืม สามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมมาเลย ทวีปลอย อูเบอร์ ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ไปด้วยฮิปโป ฮิปโปเต็มไปหมดเลย มันจะตายก่อนไหมเนี่ย เอามิสซูริลินไป รู้สึกว่าพระเจ้าแมวบางหัว เห็นฐานทัพแล้ว เอเลี่ยนเริ่มโผล่ หัวกะลามาอีกแล้ว แล้วไอ้น้ำแข็งนี่มันซ้อนกัน กลายเป็นหลายแฉกเลย เดเอลมาอีกตัว ตรงนี้หายไปหมดเลย มิตซูริลิน เสื้อ มัน ตาใหญ่ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย